เอาเข้ามาข้างในไขว่ถึงเฟลิกโอ้โหดูครับประตูที่สองของทางเชลซี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming ที เอ็ม สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคุณผู้ชมครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ นัดนี้เข้าสู่ matchday ที่ สิบเก้า แล้วครับคุณผู้ชมครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่ทางพอร์ตแมนโรดครับถิ่นของทางอิปสวิชทาวน์น้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ เปิดทีมดวลกับทางเชลซีครับที่ต้องการจะมาคว้าสามแต้มเพื่อไล่ล่าที่จะลุ้นในส่วนของ หัวตารางเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ โดยส่วนนัดนี้ครับการแข่งขันจริงจะแข่งขันในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแข่งขันเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตรงตามเวลาประเทศไทยครับ โดยในการแข่งขันจริงก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับส่วนตัวเกมของเราครับ เอฟ ซี ยี่สิบห้า ครับ รับชมเพื่อความบันเทิงสร้างสรรค์ความสุขโดยทาง Football Gaming ที เอ็ม สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายครับอ้าวตัวนี้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของทางเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางมูริครับแนวรับมีเดวิสกีวิสนะครับมีโอเชจอห์นสันครับ กองกลางมีแชปลินครับฟิลิปโมเซ่เบิร์นส์คลาร์กและแดนน่าเป็นทางดีแลบครับ ส่วนทางทีมเยือนเชลซีครับยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกท่านนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นทางซันเชสครับแนวรับสี่คนคูคูเรย่าครับโควิลดิซาซี่กุสโตนะครับส่วนแดนกลางมีซานโชเอนโซเฟนเดสไกเซโดเอ็นคูคูกองกลางเป็นทางโคพาเมอร์และหน้าเป้าเป็นทางเฟลิกครับโอ้โห วันนี้เตรียมสนุกเตรียมมันกันบ้างครับผู้ชมครับโอ้โห ทาง Football Gaming ทีมสิบหกเพราะฟุตบอลคือความสนุกครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราเพียงแค่ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ ไม่ให้พลาดความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปคุณผู้ชมครับ มาตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับทางเชลซีมาในชุดสีครีมนะครับบุกจากขวามาซ้ายนะครับทีมเยือนส่วนทางเจ้าบ้านครับอิปสวิชทาวน์มาในชุดสีน้ำเงินสลับกับสีขาวครับบุกจากซ้ายมาขวาครับสุดมันในที่ Football Gaming ที เอ็ม สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับไปลุยไปมันกันครับคุณผู้ชมครับ ดิซาซี่ครับ ให้มาที่เอนโซ คูคูเรย่า ปากมาตรงนี้พาวเมอร์ เอาละครับบอลตอกส้นมายัดมาข้างหน้าเอ็นคูคู บอลฝากซ้ายมาครับ สายที่จะเลาะมาเจอทางฟิลิปดักไว้ เกมตรงนี้จะสวนเร็วแต่โอ้โหดูสภาพสนามเหมือนมีฝนโปรยปลายแล้วมีน้ำเจิ่งนองด้วยนะครับ บอลจิ้มตรงนี้ครับเอนโซ ให้มาที่จาดอนซานโช เอาเลยครับบอลมาถึงทางเอ็นคูคู ขวาที่กุสโตครับ โยนมาอ้าวแล้วถูกสะกิดนิดนึงเอาเลยครับเจ้าเฟลิกถึงตรงนี้ซานโชมีเลาะเลาะแล้วตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหโหดูครับ แม่ก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับน่ะ โอ้โหแล้วแกแลบมายังไงฝั่งขวาเลยครับตัวนี้ โอ้โหหนึ่งศูนย์ที่ เชลซีต้องการประตูขึ้นนำเลยครับแล้วโอ้โหกลายเป็นจังหวะจบโอ้แล้วเป็นแอสซิสต์ของทางเจ้าเฟลิกด้วยคุณผู้ชมครับโอ้โหโอกาสที่ได้รับวันนี้ โอ้ถวายผ่านให้ซานโชนี่ก็ยิงลูกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหส่วนทางมูริก เออโอ้โหกลายเป็น หนึ่งศูนย์ ที่เชลซีขึ้นนำครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนคลับของช่องของเรานะครับแหมคอมเมนต์มาบอกว่า แอดมินครับขอให้โอกาสทางเจ้าเฟลิกและเอ็นคูคูลงหน่อยครับแอดมินจัดให้เลยนัดนี้ครับแล้วแข่งขันจริงก็ตัวไม่มีอาการบาดเจ็บกันด้วยไม่มีโทษแบนก็อ่ะเต็มที่ครับผู้ชมครับ แล้วหมากที่ผู้ชมอยากให้ลองเฟลิกนี่ แอดซิดเลยเห็นไหมคุณผู้ชมครับ โอ้โห สนุกไปด้วยกันคุณผู้ชมครับมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนเชิงสร้างสรรค์นะคุณผู้ชมครับแอดมินรับพัฒนาทุกอย่างเลยครับ คูเรย่าครับเคาะเล่นกับทางจาดอนซันโช บอลฝากกลางแล้วจิ้มมาตรงนี้เจ้าเฟลิก เฟลิกย้อนมาถึงทางไกเซโด ข้างหน้ามีเจ้าเฟลิกครับ เฟลิกจิ้มแล้วบอลเคาะย้อนมาใหม่ขวาที่เอ็นคูคูนี่ข้างหลังมีเติม บอลจังหวะที่มีโมงกัน ย้อนมาแล้วตก แม่บอลเก็บตกแล้วแม่กลายเป็นจังหวะที่ อุปรู้ตั้งแต่ของทางเชลซีครับ มาเช็คฟอร์มกันหน่อยคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์เนี่ยพวกเขา โอ้คว้าชัยได้เพียงแค่นัดเดียวครับที่เหลือนี่ยังต้องค้นหาฟอร์มเก่งครับพวกเขาพ่ายไปสี่นัดครับโดยในนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านพ่ายต่อทางนิวคาสเซิลไปสี่ต่อศูนย์ครับอ้าวก็ให้กำลังใจอิปสวิชทาวน์ด้วยครับตัวนี้ ลุยกันต่อครับพาลเมอร์ ให้มาที่ไกเซโดถึงทางเจ้าเฟลิก หาเหลี่ยมหน่อยครับจิ้มมาตรงนี้มียัดโอ้โหเกือบได้แอสซิสต์ที่สองครับเฟลิก โอ้โหแต่ จังหวะที่ พาลเมอร์ซัดมันดันไปตรงตัวมูริครับตบบอลลงแล้วรับสบายเลยครับ ยังแค่หนึ่งศูนย์ครับ บอลขึ้นซ้ายมาอ้าวแล้วกุสโตมีไปดักได้ เอาละครับบอลที่จิ้มมาตรงนี้ ข้างหน้าเอ็นคูคู ไหลมาข้างในพาวเมอร์ถึงโอ้โหตัดตรงนี้แล้วยัดโอ้โหดูครับ ว่ายี่สิบนาทีผ่าน เจ้าเฟลิกมีบทบาทกับเกมรุกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงครับ เหตุผลที่ ชื่นชอบเจ้าเฟลิกเนี่ยมีอะไรบ้างคุณผู้ชมครับอืมแต่เนี่ยครับ เอามาทุ่มบอลเองด้วยโอ้โห แม่เหมือนได้ยินนะคุณผู้ชมครับ โอ้สู้เต็มที่เพื่อแฟนเชลซีเลยครับตรงนี้อ้าวแล้วตรงนี้ ซานโชดูครับจังหวะที่ปล่อยบอลอืมกลับเข้าลายไม่ทันครับสำหรับทาง อุเจ้าเฟลิก ส่วนทางฝั่งผลงานของทางเชลซีบ้างคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานี่ น่าสะดุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวคุณผู้ชมครับเสมอหนึ่งแล้วก็เก็บชัยสามนัดนะครับจากห้านัดโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านสะดุดพ่ายต่อทางฟูแล่มไปหนึ่งประตูต่อสองครับ ซึ่งโอ้เชลซีเกือบจะได้สามแต้มครับกลายเป็นโดนช่วงท้ายเกมครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทางแฟนบอลเชลซีด้วยนะครับ ลุยต่อครับทางพาลเมอร์ ให้มาไกเซโดเคาะมาถึงตรงนี้เฟลิกกลับมาพาลเมอร์เอาเลยครับเอ็นคูคู ขวามีเติมนะครับน่ะ คองบอลก่อน แล้วให้แล้วเพื่อนก็ให้ ยังให้อยู่ครับยังให้ต่อครับเอ็นคูคูโอ้โหมาแล้วซันโชถึงตรงนี้มาเจ้าเฟลิกตอกส้นโอ้โห ไม่ผ่านทางเออกรีเวสครับ มาอีกทีนึงครับเอ็นคูคูย้ำมาถึงซานโชเอาเข้ามาข้างในไขว้ถึงเฟลิกโอ้โหดูครับประตูที่สองของทางเชลซียังไม่มา อืมโน้ตตั้งท่าลุยต่อครับ ดูตมุมของทางเชลซีคุณผู้ชม ดูครับ ลูกทีมของเอนโซมาเลสกาตรงนี้ปุ่มเข้าใส่อย่างหนักเลยครับแล้วมาอีกทีหนึ่งโดยซานโชสเต็ปข้อเท้ามีคลึงบอลถึงเอนโซครับกลับมาเอ็นคูคูกดขวาฮูดูครับเซฟด้วยหน้าอกหนาๆครับคุณผู้ชมดูครึ่งชั่วโมงผ่านยังแค่หนึ่งศูนย์ครับ เดี๋ยวโจทย์ที่ต้องลุ้นกันทาง คีเรนแมคเคนนานะครับแต่แก้เกมอย่างไรครับโอ้ตรงนี้เชลซีเอาบอลกลับมาลุยต่ออีกแล้วครับ ไอเซโดครับให้มาจารอนซันโช ซันโชโอ้โหดูข้อเท้าที่เคาะสิครับคุณผู้ชมครับ คูคูเรย่า ไม่ได้ก็ย้อนกลับไปใหม่ ไอเซโดครับถึงทางเอ็นคูคู สลัดตัวประกบได้แล้วไหลมาแต่จังหวะปั๊มบอลแล้วยังถูกสะกิดไปอยู่ครับตัวนี้เอาออกไปไกลๆก่อนเลยแต่ เนี่ยครับสุดท้ายเชลซีก็ แทบจะพับสนามบุกเลยครับสามสิบห้านาทีผ่านตรงนี้ เอนโซเขาเล่นกับทางคูพาเมอร์ครับซ้ายที่คูคูเรยา เอาละครับบอลถึงทางพาเมอร์ดูครับบอลที่พลิ้วไหลมาซานโชพลิกในกรอบมีครึ่งบอลแล้วไหลตรงนี้เอาจนได้ฮู้ฮูดูครับ แต่เหลือคนนี้ครับ เหลือที่มูริกครับโอ้โหดูถ้า มูริกไม่เซฟนี่จะไปขนาดไหนเลยครับแต่ตรงนี้เฟลิกซ์อัดใส่มูริกโอ้โห โอ้นี่ กลายเป็นชุดบอลบุกมาเป็นพายุครับแล้วพาวเมอร์ เอามาเตะมุมฝั่งซ้ายบ้าง วันนี้โยนเข้าไป โยนตรงนี้โอเชสกัดทิ้ง อีกทีหนึ่งโอ้โหทางเบิร์นส์ เนี่ยครับเชลซีครับอุดดันมากันหมดแล้วครับ แผนคุณผู้ชมนี่สุดๆจริงๆครับ แล้วดูครับที่แลบมากุสโต กุสโตมีแหวกย้อนมาอัดอีกทีหนึ่งอัดตรงนี้เราไม่เหลือเลยครับโอ้โหเจ้าเฟลิกซ์ เอาจนได้เลยครับ โอ้โหแล้วมีธงไหมครับ ไม่รู้เลยครับตรงนี้ดีใจไปก่อนแล้วครับดูครับผลผลิตจาก เมื่อการโหวตของทางคุณผู้ชมนะครับใต้คอมเมนต์ที่มาร่วมสนุกกันครับนัดนี้แอดมินจัดให้เลยครับเนี่ยครับยัดไปแล้วบอลกระชอกก็ยังไปเข้าทางสุดท้าย แม่ดูครับอัดตรงนี้ไป สองศูนย์ ครับประตูที่เชลซีต้องการครับ อพอขึ้นนำห่างอย่างนี้ก็สบายใจนะครับเพราะโอ้อย่างที่เรียนไปนัดที่แล้วนี่เชลซีเจอบทเรียนครั้งสำคัญเลยคุณผู้ชมครับ อืมเอา ในฟุตบอลเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับรับชมอย่างเข้าใจและมีน้ำใจนักกีฬานะครับคุณผู้ชมครับ มาเช็คตัวผู้เล่นบาดเจ็บกันหน่อยคุณผู้ชมครับอิปสวิชทาวน์เนี่ยพวกเขามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับก็จะมีทางตวนเซเบ้นะครับโอกเบเน่ทางเฮิร์สโดเน็กเซียนนะครับรวมทั้งลูองโก้นะครับ เจ็บกันไม่ใช่น้อยเลยครับส่วนทางเชลซีโอ้เดี๋ยวไล่ให้เลยคุณผู้ชมแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับบอลพักมาตรงนี้ใส่ก้อยไม่เหลือครับ เหลือแค่ว่ามีธงหรือเปล่าครับ โอ้โหเฟลิกซ์ โอ้แกมีส่วนร่วม โอ้ทุกประตูเลยไหมครับเนี่ยสามลูก ใช่ครับแอสซิสต์ลูกแรกครับแล้วลูกสองลูกสามครับ โอ้โหแกซัดเองเลยคุณผู้ชม โอ้แล้วเหมือนบอลตกใส่แขนด้วยครับแต่ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ หน่อยไหมครับ <laughs> แต่ตรงนี้ ดูครับแฟนบอลข้างหลังจ้องเฟลิกเลยครับ สามศูนย์แล้วคุณผู้ชมครับ แล้วท้ายครึ่งแรกตรงนี้ ทดเวลาสามนาทีครับ อ่ะผมยังอัปเดตให้คุณผู้ชมไม่เสร็จครับอัปเดตให้เสร็จเลย ทางเชลซีนะครับมีเบนชิเวลที่ยังมีปัญหาการป่วยอยู่นะครับเบเดชิล มีชุกวูเมกามาดูเอเก้ลิสเจมลาเวียโฟฟาน่า โอ้แล้วดูครับปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับของทางมูดิกด้วยคุณผู้ชมโอ้ เอาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับมีผลงานที่ดีครับ แล้วตรงนี้คุณผู้ชมครับผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับ แล้วเป็น ทางเจ้าเฟลิกครับมีลุ้นแฮตทริกแล้ว จริงๆมีลุ้น Man of the Match ด้วยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูครึ่งหลังครับจะเป็นอย่างไรครับอ่ะเชลซีสามอิปสวิชทาวน์ศูนย์ครับ ยินดีต้อนรับครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงตรงนี้คุณผู้ชมครับ สามศูนย์ ที่ทางเชลซีขึ้นนำทางอิปสวิชทาวน์นะครับอ่ะเดี๋ยวดูครับครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรครับดูตรงนี้โอ้โหดูครับคีเรนแมคเคนน่าครับ ผู้มีสั่งการให้ลูกทีมเปิดมาได้ใส่เลยครับโอ้โหแล้ว ว่าได้ลุ้นเลยครับ ดูแล้ว มาตรงนี้ แฟนบอลของเจ้าบ้านก็ต้องการประตูแรกตีไข่แตกเพื่อปลุกความหวังก่อนนะครับ บอลที่โยนมา ดูครับ สันโชครับให้มา เฟลิก มาถึงโคพาเมอร์ดูครับเคาะเล่นกันแล้วสลัด โอ้ pressing ออกด้วยนะครับเนี่ยครับโอ้โหพาเมอร์เอ้าโอ้โห มากุสโต โอ้โหถ้าไปต่อนี่อาจจะมีหลุดครับหันมาอีกทีนึง พวกวิ่งกลับแล้วครับกลับมาเข้าสู่ตำแหน่งก่อนครับ บอลจ่ายตรงนี้ไปติดครับเอ็นคูคู มาอีกแล้วครับ มาใหม่ครับย้อนตรงนี้มาเอ็นคูคูดีดย้อนหลังซะแล้วครับยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
Coming off the pitch, number nineteen, Liam
อืมอ้าว โอ้เมื่อสักครู่ดีแลบเพิ่งซัดไปนะครับเอาตรงนี้มีขยับเปลี่ยนแล้วครับ
Samuel Sismedis.
มาตรงนี้คุณผู้ชมครับ สามศูนย์ ที่เชลซีขึ้นนำ ฟิลิปส์ จะขึ้นบอลเร็วแต่เอ็นคูคูเนี่ยครับโอ้นัดนี้ขยันให้ทางเอนโซมาเลสกาให้เห็นเลยครับ ลุยกันใหม่ครับ รีเวส ให้มา ชับลิน ชับลินเอาเลยครับขวาตรงนี้วางแม่นด้วยครับ สนามมันหนักหนาเหมือนกันครับบอลไม่ค่อยไปไม่ค่อยไปแต่ตรงนี้ ตรงนี้ประตูตีไข่แตกมาครับ โอ้โหชับลิน เอาเลยครับเนี่ยครับ มีอะไรให้แอบลุ้นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อู้ดูจังหวะที่ อืม หลุดเข้ามาแล้วหนีตัวประกบอย่างทางโควิล ใส่ซ้ายไปครับแล้วดูครับพยายามจะดึงแล้วเป็นโซ่โอ้แต่ดึงนานไม่ได้ครับโอ้เดี๋ยวจะโดนใบเหลืองเอาตรงนั้นต้องยอมปล่อยแต่โอ้กลายเป็น โอ้แชปลินได้ทะลุไปก็ หนึ่งต่อสามครับ แล้ว เอาขยับเปลี่ยนต่อเนื่องคุณผู้ชม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ เชลซีอย่างที่เรียนไปมีบทเรียนครั้งสำคัญแล้วนะครับ ดังนั้น โอ้โหหลังจากนี้ เดี๋ยวดูครับว่ามันจะออกหน้าไหนครับ โอ้แต่ครึ่งหลัง โอ้เริ่มต้นมาจนถึงนาทีที่ห้าสิบหกนี่กลายเป็นการต่อกรของ อิปสวิชทาวน์ทำได้ดีขึ้นนะครับ เอาเชลซี ช่วงเวลานี้ของพวกเขาบ้างคุสโตกลับมาเฟลิกตรงนี้นี่แหละครับ นี่แหละครับนี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับคุณผู้ชมครับ สี่ประตูต่อหนึ่งโดยทางเจ้าเฟลิกซ์คุณผู้ชมครับโอ้โหตรงนี้ บอลที่ กดมาแล้วกลายเป็นแฮตทริกฮีโร่ด้วยคุณผู้ชมครับ โอ้โหเชลซี เจอฮีโร่แล้วครับนัดนี้โอ้โหดูครับ โอ้จากที่มีแอบลุ้นๆเหมือนกันตรงนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วครับ โอ้เชลซีหนีห่างอีกครั้งหนึ่งครับ ดูเพื่อนๆมาดีใจด้วยเลยครับรวมทั้งเอ็นคูคู โอ้โอกาสของทั้งคู่นัดนี้ที่ได้รับนี่ผู้ใช้โอกาสได้คุ้มค่าจริงๆนะครับ เอาบอลสนุกบอลมันแบบนี้คุณผู้ชมครับ เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับสมัครสมาชิกช่องของเราครับตัวดูบอล Membership นะครับรับชมคู่นี้ก่อนใครนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมยังสามารถรับชมบิ๊กแมตช์ในตำนานในฤดูกาลเก่าๆนะครับแอดมินก็มีบันทึกเทปสุดพิเศษเฉพาะท่านสมาชิกทุกท่านเลยคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับล่วงหน้าเลยนะ เอาลุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับบอลตรงนี้ย้อนมาใหม่ครับเอ็นคู่คู่ ขอกดบ้างโอ้โหดูครับ เมื่อกลายเป็นนักเตะที่คุณผู้ชมขอโอกาสมาแล้ว พอพวกเขาลงสนามมาแล้วดูปั่นคุณผู้ชมครับ ดูครับ ได้ลุ้นเบียดเสา หกสิบสามนาทีผ่านได้พักแล้วครับเจ้าเฟลิกครับแล้วครั้งนี้เป็นทางนิโคลัสแจ็กสันบ้างครับ เอา เป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนเลยนะคุณผู้ชมครับ เช็คผลงานกันหน่อยคุณผู้ชม ห้านัดของคู่นี้ที่พวกเขาเจอกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ทางเชลซีไม่มีแพ้เลยนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสี่นัดนะครับแล้วดูตรงนี้จะย้ำชัยได้หรือเปล่าครับดูพาวเมอร์โอ้โห บอลประชิดตัวขนาดนั้นแกยังซัดเร็วๆแรงๆโค้งๆได้ด้วยครับ เออเฮ้อดูครับเราเรามีการเปลี่ยนแล้วครับออกเบเน่ อ้าวมีลงมาแล้วครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับในการแข่งขันจริงนี่บอกออกเบเน่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนการเปลี่ยนตัวตรงนี้ก็เป็นทาง เอ ไอ ในการเปลี่ยนนะคุณผู้ชมครับเข้าใจให้ตรงกันนะอู้หูดูครับแจ็คสัน จังหวะแกโถมมานี่ได้ลุ้นเลยครับดูน้ำหนักบอลที่พุ่งไปนี่ถ้าตรงกรอบนี่ โอ้อาจมีใส่สกอร์ที่ห้าได้เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ผู้นี้ที่เจอนัดล่าสุดครับเอาสถิติที่น่าสนใจมาฝากนะครับ ต้องย้อนไปปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด นู่นเลยครับในศึก เอฟ เอ ครับตอนนั้นจะเป็นอิงแลนด์คัพวันนะครับก็เชลซีสามารถเอาชนะได้ เจ็ดศูนย์ เลยท่านผู้ชมครับ โอ้โหตรงนี้ จำลองการแข่งขันของเราก็ สี่หนึ่ง ครับ สี่หนึ่ง ที่ยังดวลกันอยู่ ดูเหลี่ยมที่บัง โอ้โหดูนัดนี้ต้องยอมรับว่าเอ็นคูคูแกแกไม่ยอมให้ทาง โอ้แบ็กซ้ายของอิปสวิชทาวน์ขึ้นง่ายๆเลยนะครับครึ่งแรกก็ทำให้เห็นแล้วเหมือนกัน อาชินสันครับถูกจิ้มมาแล้วกุสโตมียกมาตรงนี้เอนโซโบ่งมาครับไกเซโดให้มาที่ซานโช ก่อนที่เกี่ยวตรงนี้ครับมอเซ่ อาชินสันผ่านขวาครับเอาเบเน่ เต็มไปหมดก็ต้องย้อนใหม่ครับมอซี่ย้อนหลังขึ้นมาที่ทางจอห์นสันครับ เจ็ดสิบสองนาทีผ่านครับสี่ต่อหนึ่งที่ทางเชลซีขึ้นนำทางอิปสวิชทาวน์ครับ มาใหม่ มาใหม่ตรงนี้ย้อนหลังมากดดอยครับโอ้โหดูครับสโมดิช ได้ซัดตรงนี้ไปแต่บอลมันน่าจะไปช้อนใต้ลูกครับเหินข้ามคานไปครับ แล้วมีขยับเปลี่ยนตัวบ้างเลยครับคาซาเดลงมาแทนในส่วนของทางโมเซ่ไกเซโดเลยครับ เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มี เกมในระดับนานาชาตินั่นคืออาเซียนคัพคุณผู้ชมครับทีมชาติไทยของเราครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่นในส่วนของทาง ฟุตบอลอาเซียนรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่บ้านของเราประเทศไทยนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับชมคู่นี้ด้วยคุณผู้ชมครับ ของเราก็จะลงการแข่งขันไว้ด้วยคุณผู้ชมครับ เพลย์ลิสต์อัลบั้มทีมชาติไทย เข้าไปรับชมไปมันได้เลยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมครับมารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยครับ แข่งจริงก็เชียร์เต็มที่ครับจำลองการแข่งขันก็รับชมเพื่อความบันเทิงไว้ก่อนเลยนะ มาใหม่ครับฮัตชินสัน กลางตัวนี้ที่ทางฟิลิปส์ อีดมิดฟิลด์ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาบอลนี้แทงทะลุช่องมาครับเอาเบเน่ขอกดครับโควิลมาบล็อกแล้วตรงนี้ทานเชสครับ ตัวสูงใหญ่มือยาวกว่าก็ <coughs> รับบอลได้ สบาย บอลซ้ายครับซ้ายที่จาดอนซันโช ฝากมาครับเป็นคู่คู่ แล้วบอลตรงนี้มีแทงลึกมาลึกแล้วกดโอ้โหติดบล็อกติดบอลแล้วย้อนใหม่ครับ กุสโต ให้มาแล้วแจ็คสันตรงนี้ หาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมอยู่แล้ว ยังไงครับแม่มอซี่ดักได้ครับ โอ้โหดูแล้วโอเช ให้มาที่ทางฟิลิปส์ บอลขึ้นซ้ายมาครับ โปรแกรมในนัดถัดไปนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทางอิปสวิชทาวน์นะครับพวกเขาจะต้อง ไปเยือนกับทางฟูลแลมนะครับวันที่ห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับส่วนทางเชลซีคุณผู้ชมครับพวกเขาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีไปเยือนทางคริสตัลพาเลซนะครับวันที่สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแต่มีวงเล็บนิดนึงคุณผู้ชมครับนัดนี้แอดมินบันทึกเทปในวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยอิปสวิชทาวน์ก่อนที่จะเจอกับเชลซีเนี่ยเขาจะต้องไปเจอกับอาร์เซนอลก่อนด้วยนะครับเป็นเกมเยือนที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับเอาก็เป็นกำลังใจให้ทุกทีมที่แอดมินกล่าวมาเลยนะคุณผู้ชมครับ ดูฟุตบอลให้มีความสุขและมีน้ำใจนักกีฬากันนะคุณผู้ชมครับสร้างสังคมฟุตบอลดีๆไปด้วยกันครับ มาใหม่ครับฮัตชินสัน ไหลซ้ายมาครับฟิลิปส์ แทงมาที่ทางคลาร์ครับ บอลลุยตรงนี้ครับ ให้มาข้างในฮัตชินสัน โยนหลังมาครับโมซี่มีกดโอ้โหดูครับแล้วซ้ายตรงนี้ขึ้นมาจารอนซันโชให้มาครับแจ็คสันถึงทางพาวเมอร์ครับ เป็นกูคูครับให้มาที่กุสโต ย้อนมาใหม่ ย้อนมาตรงนี้แหมถูกปั๊มบอลไปแล้วครับฮัตชินสันกลับมาที่ทางมอซี่ บอลฝากขวามาครับทดเวลาสี่นาทีตรงนี้ครบแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมคุณผู้ชมครับ เออเป็นชัยชนะของทางเชลซีในเกมเยือนของพวกเขาครับเอาชนะทาง อิปสวิชทาวน์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมล่วงหน้าเลยนะครับคิดดีทำดีพูดดีครับทั้งเฮงทั้งรวยครับสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ดีทุกประการนะคุณผู้ชมครับพบกันในการถัดไปคุณผู้ชมสวัสดีครับ